สวัสดีค่ะ ช่วงร้านนั่งเพลินเชียงใหม่ วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศมานอกเมืองบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่อำเภอสันป่าตองค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากในตัวเมืองเชียงใหม่เลย เรากำลังจะพาท่านผู้ชมมาตามหาร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ ชื่อว่าร้าน Come In Cafe ค่ะ สังเกตทางเข้าเห็นไหมคะ รับรองเลยค่ะ ร้านนี้ธรรมชาติแน่นอนต้นไม้เยอะมาก เข้ามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ร้านอยู่ทางนี้นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกค่ะ มีน้ำตกอยู่หน้าร้านด้วยนะคะ บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นมากๆ เดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันค่ะ ตามมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะที่นี่ชื่อว่าร้าน Come In Cafe นะคะ ตั้งอยู่ในรีสอร์ทชื่อว่าเฮือนเอ้ยจันทา คือเฮือนเอ้ยก็จะมีบ้านพักเป็นหลังๆเนาะส่วน Come In Cafe เนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารที่รองรับทั้งนักท่องเที่ยว คนแถวนี้แล้วก็ แขกที่มาพักเราด้วยนะคะ ส่วนบรรยากาศที่นี่เราก็จะเป็น วิวทุ่งนาทุ่งข้าวเนี่ยข้าวเราปลูกเองเพราะว่าพื้นที่รีสอร์ทเรามี5ไร่แล้วก็ข้าวที่เราปลูกเป็นเองอีกประมาณ6ไร่นะคะแล้วก็ข้าวที่ปลูกที่นาเราเนี่ยก็เอามาเป็นเมนูในร้านคือข้าวทั้งหมดในร้านเนี่ยเราใช้ข้าวที่เราปลูกเองเลยค่ะ ค่ะส่วนเมนูเครื่องดื่มของเรานะคะที่มีส่วนผสมจากนมกาแฟ ชาเขียวชาเย็นนะคะเราก็ใช้นมจากฟาร์มส่วนที่พิเศษเลยคือศุกร์เสาร์อาทิตย์ 11 โมงถึงบ่าย 3เราก็จะมีบุฟเฟ่ขนมจีน5น้ำเพียงท่านละ59 บาทมีฟรีน้ำของหวานแล้วก็มีผักทอดผัดไทยอะไรเงี้ยค่ะเปลี่ยนไปบ้างค่ะ ค่ะก็สำหรับใครที่อยากมาสัมผัสธรรมชาติแล้วก็นั่งทานอาหารอร่อยๆฟังเสียงน้ำตกไปด้วยก็เรียนเชิญมาได้ค่ะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยมาเป็นครอบครัวก็ได้มาเป็นคู่เป็นเดียวเป็นกลุ่มมาได้หมดเลยนะคะเรียนเชิญนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ